ถ้าวันหนึง่งคุณไม่มีผมมายืนบนเวทีด้วยคุณคุณจะเป็นยังไงอันนี้ผมตามจากใจถ้าสมมุติวันหนึง่งคุณไม่มีผมมายืนอยู่บนเวทีกับคุณผมหายตัวไปเลยแล้วขอให้แล้วให้คุณออกงานคนเดียวร้องคนเดียวคุณจะไหวยังไงถ้าถ้าวันนั้นมันเกิดขึ้นจริงผมคิดว่าผมอาจจะไม่ได้ยืนอยู่บนเวที เพราะว่าจุดเริ่มต้นของผมคือมันยืนอยู่บนเวทีคู่กับคุณทุกสิ่งทุกอย่างประสบการณ์ทุกๆ่ทุกอย่างคุณค่อยๆสอนค่อยๆให้ผมเรียนรู้ขึ้นมาผมไม่เคยชอบการร้องเพลงเลยผมไม่เคยไม่เคยรักมันจนวันหนึ่งผมได้มาตกลุมรักในการร้องเพลง ก็แสดงว่าไม่ให้ไปที่ไหนใช่ไหมถ้าคุณพูดแบบนี้ผมก็ต่อไปแล้วผมจะพาคุณร้องเพลงต่อจากนี้อยากให้ทุกคนรอฟังครับมอบไปกับป้ายไฟโอโย